ยินดีต้อนรับสู่ Listen GT คุกสวรรค์พันธนาการรัตติกาลกลืนมรรคา บทที่ สี่ร้อยเก้าสิบ สร้างวาสนาดีย่อมดีกว่าสร้างความบาดหมาง เด็กสาวจ้องมองหญิงสาวในอภรณ์เปื้อนเลือดเจ้ารู้จักเขาหรือ หญิงสาวในอภรณ์เปื้อนเลือดตอบว่าเคยพบกันเพียงครั้งเดียวมิอาจเรียกได้ว่าสนิทสนมแต่ก็ถือว่ามีวาสนาต่อกัน เด็กสาวแค่นเสียงเย็นเจ้าเอาอะไรมาตัดสินว่าเจ้าเด็กนั่นครอบครองพลังที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าภัยพิบัติโลหิตพิศวง หญิงสาวในอภรณ์เปื้อนเลือดยิ้มพลางกล่าวหากมิใช่เช่นนั้นแล้วเขาจะสามารถสยบเกล็ดมังกรที่เปรอะเปื้อนภัยพิบัติโลหิตพิษวงได้อย่างไร ดวงตาสีเลือดใสกระจ่างของเด็กสาวหรี่ลงเล็กน้อยเป็นเพราะสาเหตุนี้จริงๆหรือ แต่นอกจากเหตุผลนี้แล้วจะอธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเจ้าโง่นั่นได้อย่างไร เขาไม่เกรงกลัวภัยพิบัติโลหิตพิศวงนั่นก็หมายความว่าพลังแห่งวิบัติโลหิตที่ยังหลงเหลืออยู่ในภพตี้หยินจนถึงทุกวันนี้จะไม่สามารถคุกคามเขาได้ หญิงสาวในอภรณ์เปื้อนเลือดกล่าวว่าจะไม่คิดหรือว่าเด็กหนุ่มเช่นนี้หากเข้าไปในภพตี้หยิน มีความเป็นไปได้สูงที่จะสร้างเรื่องราวที่น่าเหลือเชื่อมากมาย นางหยุดเว้นจังหวะครู่หนึ่งแล้วยิ้มแน่นอนว่าเขาเองก็จะเปรียบเสมือนตะเกียงท่ามกลางความมืดมิดที่ดึงดูดสายตามากมายให้จับจ้อง เด็กสาวขมวดคิ้วจะต้องการจะพูดอะไรกันแน่มาขอร้องให้ข้าเลิกหาเรื่องเขาอย่างนั้นหรือ หญิงสาวในอภรณ์เปื้อนเลือดยิ้มพลางส่ายหน้าการปลูกสร้างวาสนาดี ย่อมดีกว่าสร้างความบาดหมางไม่ใช่หรือ เด็กสาวพลันลงมือชี้นิ้วผ่านอากาศ ตูม แสงสีทองสายหนึ่งฉีกกระชากกระแสมิติกาลเวลาพุ่งทะลวงผ่านร่างของหญิงสาวในอภรณ์เปื้อนเลือดไป ร่างของหญิงสาวในอภรณ์เปื้อนเลือดแตกสลายราวกับสายฝน ทว่าเสียงถอนหายใจยาวอันแฝงไปด้วยความจนใจของนางกลับดังขึ้น เอะก็ลงมือทำร้ายคนพฤติกรรมของพวกเจ้าตระกูลวีหลงนี่ช่างไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปเลยจริงๆเงาร่างของหญิงสาวในอภรณ์เปื้อนเลือดได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง ในขณะนี้เด็กสาวจึงตระหนักได้ว่ามี บางอย่างผิดปกติ เป็นเพียงวิญญาณดวงหนึ่งแท้ๆแต่กลับสามารถต้านทานพลังของนางได้ถึงสองครั้งติดต่อกันวิญญาณเช่นนี้ย่อมต้องพิเศษอย่างแน่นอน เจ้าคือผู้ใดกันแน่ เด็กสาวถามน้ำเสียงเปลี่ยนเป็นจริงจังขึ้น หญิงสาวในอภรณ์เปื้อนเลือดตอบด้วยน้ำเสียงไม่ใส่ใจว่าหากมีวาสนาได้พบกันอีกครั้งในทะเลดาราห้าธาตุ เจ้าจะต้องรู้ว่าข้าเป็นใคร นางหันหลังกลับแล้วเลือนหายไปอย่างเงียบงัน เด็กสาวนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยวิจารณ์ประโยคหนึ่งทำเป็นลึกลับซับซ้อนน่าขบขันสิ้นดี หลังจากนั้นนางมองไปยังทิศทางที่ตั้งของแท่นตัดมังกรลังเลอยู่สามครั้งสุดท้ายก็เลือกที่จะรามือ ไม่ใช่เพราะถูกคำพูดของหญิงสาวในอาภรณ์เปื้อนเลือดโน้มน้าวใจแต่เป็นเพราะหลังจากทดสอบสองครั้งนางตระหนักได้แล้วว่าเจ้าโง่ที่ชื่อซูหยวนผู้นั้นแท้จริงและมีความพิเศษมาก นายหญิงน้อยเรื่องราวเป็นอย่างไรบ้าง เมื่อเห็นเด็กสาวกลับมาอปิ่งมังกรเทียมบรรพกาลที่มีร่างกายฉีกขาดเน่าเปื่อยก็เอ่ยถามทันที เกิดเรื่องเหนือความคาดหมายนิดหน่อย เด็กสาวนั่งขัดสมาธิบนศีรษะมังกรรอให้เจ้าโง่คนนั้นเดินทางไปยังภพตี้หยินข้าจะไปพบเขาด้วยตัวเองอีกครั้ง ไปกันเถอะอุโมงค์มิติกาลเวลวะระหว่างภพตี้หยินและภพเทียนหยางได้เปิดแล้วพวกเราต้องรีบลงมือแล้ว อาปิ่งพยักหน้าแล้วสะบัดร่างกายมังกรอันยิ่งใหญ่ประดุจเทือกเขาทะยานมุ่งหน้าเข้าสู่ส่วนลึกของกระแสมิติกาลเวลาอันลึกล้ำ บนศีรษะมังกรเด็กสาวอดไม่ได้ที่จะหันหน้าไปมองยังทิศทางที่แท่นตัดมังกรตั้งอยู่ครั้งหนึ่ง เจ้าโง่นั่นคงจะไปยังภพตี้หยินใช่หรือไม่นะ แท่นตัดมังกรกลับคืนสู่ความเงียบสงบอีกครั้ง ลู่เย่ยังคงนั่งขัดสมาธิอยู่แต่เมื่อเทียบกับแก่นแท้โลหิตมังกรที่เขาหลอมรวมไปก่อนหน้านี้ตอนนี้กลับเบาบางลงมากเกินไป ลู่เย่อดไม่ได้ที่จะรู้สึกเสียดายราวกับได้กินของไม่อิ่มท้อง ลีชิงอวินหวงจือหยวนชื่อเซียวและคนอื่นๆต่างก็ย้อนกลับมาแล้ว นอกจากนี้ผู้แข็งแกร่งบางคนที่ทะลวงขอบเขตเมื่อก่อนหน้านี้ก็ได้ทยอยขึ้นมาบนแท่นตัดมังกรแล้วเช่นกัน เมื่อคนมากขึ้นพลังแก่นแท้โลหิตมังกร ที่ดูดซับได้ก็น้อยลงไปอีก ลู่เย่ตัดสินใจสละที่ให้คนอื่นเสียเลยย้ายไปอยู่มุมที่ห่างไกลและทบทวนเส้นทางมหาวิถีของตนอย่างจริงจัง สหายเต๋าซูอีกไม่ถึงสองชั่วยามอุโมงค์มิติกาลเวลาไปยังภพตี้หยินก็จะปรากฏขึ้น ทันใดนั้นลู่เย่ก็ได้ยินส่งเสียงกระแสจิตของหยวนชื่อเซียวดังขึ้นข้างหูเมื่อถึงเวลาเดินทางไปภพตี้หยินสหายเต๋าซูยินดีที่จะร่วมมือกับตระกูลหยวนของข้าหรือไม่ ท่านวางใจได้ตระกูลหยวนของข้าไม่มีทางเอาเปรียบท่านแน่นอน พวกเราจะแบ่งปันความลับสำคัญของสถานที่แห่งวาสนาต่างๆในภพตี้หยินกับท่านทั้งหมด ลู่เย่ครุ่นคิดครู่หนึ่งไม่ได้ตอบรับและไม่ได้ปฏิเสธเพียงกล่าวว่าไว้ถึงตอนนั้นค่อยว่ากันเถอะ หยวนชื่อเซียวยิ้มก็ดีเหมือนกัน สิ่งที่เหนือความคาดหมายของลู่เย่ก็คือหวงจือจากสำนักดาบเทียนเฉวียนก็ส่งคำเชิญมาเช่นกัน โดยหวังว่าหลังจากไปถึงภพตี้หยินแล้วจะได้ร่วมมือกับลู่เย่ และยังบอกอีกว่าสามารถชักชวนให้ตระกูลเฉามาร่วมเคลื่อนไหวด้วยกันได้ ลู่เย่ยังคงไม่ตอบรับในทันทีโดยบอกว่าไว้ถึงเวลาค่อยว่ากัน ความจริงแล้วหลี่ชิงอวินเองก็กำลังลังเลอยู่ว่าควรจะส่งคำเชิญหรือไม่เพื่อจะได้มีโอกาสร่วมมือกับลู่เย่ แต่เขาเป็นคนรักศักดิ์ศรี ทั้งยังกังวลว่าการเอ่ยปากกระทันหันจะดูเสียมารยาททำให้ภายในใจเกิดความสับสนอย่างยิ่ง สหายเต๋าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาผู้อาวุโสเหลียนเมิ่งชิงสบายดีหรือไม่ ทันใดนั้นเสียงส่งกระแสจิตของลู่เย่ดังขึ้นข้างหูของหลี่ชิงอวินหลี่ชิงอวินชะงักไปชั่วขณะรู้สึกสงสัยอย่างมาก เหลียนเมิ่งชิงนั่นเป็นคู่บำเพ็ญเพียรของบรรพจารย์ผู้ก่อตั้งสำนักมารหงเฉวียนของพวกเขา เหตุใดซูหยวนผู้นี้ถึงถามเรื่องนี้ขึ้นมา สบายดีมาตลอดหลี่ชิงอวินครุ่นคิดครู่หนึ่งแล้วกล่าวแต่ว่าตลอดหลายปีมานี้ท่านบรรพชนเมิ่งชิงอาจจะคิดถึงท่านบรรพจารย์มากเกินไป จึงกลายเป็นคนเงียบขรึมขึ้นเรื่อยๆมักจะเก็บตัวฝึกตนอยู่เพียงลำพัง เขาหยุดเว้นจังหวะแล้วกล่าวต่อว่าจริงสิเมื่อไม่นานมานี้ท่านบรรพชนเมิ่งชิงได้ตัดสินใจว่าอีกไม่นานจะกลับไป ที่สำนักดาบต้าหลัวสักครั้งเห็นว่าเพื่อช่วยศิษย์สายตรงของสำนักดาบต้าหลัวที่ชื่อเซินชิงเยียนในการทะลวงขอบเขต เมื่อกล่าวถึงตรงนี้หลี่ชิงอวินก็เข้าใจว่าเหตุใดซูหยวนถึงได้พูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาเพราะซูหยวนก็มาจากสำนักดาบต้าหลัว อย่างนั้นหรือ ลู่เย่ถามว่าและสหายเตาพอจะรู้หรือไม่ว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เมื่อที่ไม่มีท่านบรรพจารย์ของพวกเจ้าอยู่คุ้มกัน ภายในสำนักมารหงเฉวียนได้เกิดความเปลี่ยนแปลงอันใดขึ้นบ้างหรือไม่ ทันใดนั้นหลี่ชิงอวินก็เริ่มระแวดระวังขึ้นมาคนผู้นี้กลับมาสืบเรื่องเช่นนี้มีเจตนาอย่างไรกันแน่ สหายเตาอย่าเข้าใจผิดเพียงแค่พูดคุยเล่นเท่านั้น ลู่เย่ยิ้มน้อยๆสังเกตเห็นว่าหลี่ชิงอวินเริ่มระแวดระวังแล้ว เขาจึงรีบอธิบายทันทีข้าเพียงแต่ได้ยินมาว่าท่านบรรพจารย์สำนักมารหงเฉวียนของพวกเจ้ายังไม่ได้กลับมาจากสนามรบนอกอาณาเขตข้าเป็นห่วงว่าเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงเช่นนี้อาจส่งผลกระทบต่อสำนักของพวกเจ้าจนกระทั่งอาจส่งผลถึงบรรพชนเมิ่งชิงด้วย สีหน้าของหลี่ชิงอวินแปรเปลี่ยนไปมา หลังจากเงียบไปครู่หนึ่งเขาจึงกล่าวว่าสหายเตาไม่ต้องกังวลไปท่านบรรพชนเมิ่งชิงยังคงสบายดีมาตลอด กล่าวถึงตรงนี้เขาก็ไม่สนใจลู่เย่อีกต่อไป ลู่เย่ขมวดคิ้วเล็กน้อย คนผู้นี้บอกเพียงแค่ว่าเหลียนเมิ่งชิงสบายดีแต่ไม่ได้บอกว่าสำนักมารหงเฉวียนไม่มีเรื่องผิดปกติเกิดขึ้น รอไว้พบท่านบรรพชนเมิ่งชิงในภายหลังค่อยถามให้ละเอียดก็ยังไม่สาย ลู่เย่คิดในใจ เวลาผ่านไปในบรรดาสี่ขุมอำนาจชั้นยอดที่เหลือทยอยมีคนทะลวงขอบเขตได้สำเร็จ แต่อย่างไรก็ตามยังมีคนอีกมากมายที่ไม่มีแม้แต่ร่องรอยของการทะลวงขอบเขต บางคนดีใจบางคนกลัดกลุ้ม หืม หนังตาของลู่เย่กระตุกขึ้นมาทันควัน เมื่อเห็นหญิงสาวในอาภรณ์เปื้อนเลือดหลิวซาปรากฏตัวขึ้นไม่ไกลจากตนเองตั้งแต่เมื่อใดก็ไม่อาจทราบได้ เขาหันมองไปรอบๆและพบว่ามีพลังเขตอาคมที่ลึกลับและมืดมัวสายหนึ่งปรากฏขึ้นปกคลุมเขาและหลิวซาเอาไว้ภายในตัดขาดคนอื่นๆออกไปภายนอกอย่างสิ้นเชิง เมื่อครู่ข้าได้พบกับวิญญาณมังกรร้ายนั่นแล้วและยังได้เห็นทายาทจากตระกูลอวิหลงคนหนึ่งด้วย หญิงสาวในอภรณ์เปื้อนเลือดผมยาวสยายปลิวร่างกายพร่าเลือนราวกับภาพลวงตาไม่อาจมองเห็นใบหน้าได้ชัดเจน แต่ต้องยอมรับว่าน้ำเสียงของนางช่างไพเราะยิ่งนักทั้งใสกระจ่างและอ่อนหวานราวกับเสียงดนตรีจากสวงสวรรค์ ลู่เย่ถามทายาทของตระกูลอวีหลงที่ท่านกล่าวถึงคงไม่ใช่เด็กสาวคนนั้นกระมัง หญิงสาวในอภรณ์เปื้อนเลือดเอ่ยด้วยความประหลาดใจเจ้ารู้จักนางด้วยหรือ ลู่เย่พยักหน้าทว่าภายในใจกลับไม่สงบนิ่งเลยแม้แต่น้อย ตระกูลอวีหลง ในโลกปัจจุบันบันทึกเกี่ยวกับตระกูลนี้มีน้อยมาก สิ่งที่สืบทอดกันมาส่วนใหญ่เป็นเพียงตำนาน และในตำนานเหล่านั้นต่างพรรณนาว่าตระกูลอวีหลงคือหนึ่งในขุมอำนาจยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคดินแดนป่าเถื่อน ในช่วงที่รุ่งเรืองที่สุดมีการกล่าวขานว่าพวกเขาครอบครองอาณาเขตครึ่งหนึ่งของทั่วทั้งดินแดนป่าเถื่อน แม้ว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นเพียงตำนานแต่มันก็เพียงพอที่จะพิสูจน์ว่าตระกูลอวีหลงนั้นสูงส่งและแข็งแกร่งเพียงใด เด็กสาวคนนั้นถึงกับมาจากตระกูลล้องในยุคดินแดนป่าเถื่อนอย่างนั้นหรือ ต้องยอมรับว่าความจริงข้อนี้ทำให้ลู่เย่ตกใจไม่น้อย รับฟังนิยายตอนทั้งหมดจนจบได้ก่อนใครได้ที่ Patreon Listen GT ลิงก์และวิธีสมัครอยู่ในคำอธิบายคลิป หรือถ้าดูแล้วไม่เข้าใจสามารถทักเข้ามาได้ที่เพจ Facebook ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่าน